วันบันเทิงมาแล้วล่ะครับ วันนี้อยู่ผมคิวคิวสาหร่ายนะครับคุณผู้ชมข่าวแรกของเราวันบันเทิงครับ ขอประมวลภาพควันหลงนะฮะความน่ารักของลูกหลานคนบันเทิง ในช่วงวันเด็กที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งดูซิว่ามีครอบครัวไหนบ้าง และความน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
สีสันวันเด็กแห่งชาติปีนี้ครึกครื้นไม่เบาเลยล่ะค่ะ เหล่าซุปตาคนดังพร้อมใจอวดความน่ารักวัยเด็ก แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งอ้ำพัชราภา ใบเฟิร์นพิมชนก มินพิชยา ณเดชน์คุกิมิยะ ไบรท์วชิรวิทย์ เต๋าเศรษฐพงศ์โดมปกรณ์ลำ บิวกินพุทธิพงศ์รวมถึงความซี้ที่ส่งต่อจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกของเรย์แมคโดนัลล์และชาคริตแย้มนาม ปีนี้ก็ขอลงลูกรุ่นลูกน้องโพน้องมิกาในท่าเดียวกันเป๊ะๆอีกแล้วด้านครอบครัวชมพู่อารยาก็ขนลูกชายลูกสาวทั้งสายฟ้าพายุและเจ๊เกลคนสวยไปละลาที่ดิสนีย์แลนด์ประเทศญี่ปุ่นทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะขณะที่ครอบครัวตันจรารักษ์ของคุณพ่อบีมและแม่ออยขอนำทีมน้องทีน้องพีน้องไอวานและน้องอัญญาออกงานสร้างความสุขให้กับแฟนๆสักหน่อย
Just call me daddy. เอาชูมือทุกคนหน่อยนะครับ โบกมือกันหน่อยแล้ว Daddy Daddy.
ส่งท้ายสีสันวันเด็กกับภาพความประทับใจที่แอฟทักษอรสงกรานต์เตชะนรงค์พร้อมด้วยคุณปู่ไพวงศ์มาให้กำลังใจน้องปีใหม่อย่างพร้อมหน้ากับการเดินแฟชั่นโชว์งานนี้ทำเอาน้องปีใหม่ใจฟูยิ้มแก้มปริเป็นพิเศษเชียวละค่ะ
พาไปดูคนคลั่งรักกันต่อดีกว่าครับ หนุ่มนนกุลฮะที่ชอบเสิร์ฟความหวานกับพี่แอฟทักษอรให้กับแฟนๆเนี่ยเห็นอยู่บ่อยๆครับ ล่าสุดเอาอีกแล้ว ว่าแต่ว่าหวานขนาดไหนไปติดตามพร้อมข่าวบันเทิงอื่นๆในช่วง Entertain Mouse ครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ทั้งหมอดูทั้งกองเชียร์ต่างเฮโรลุ้นให้คู่ของแอฟทักษอรและก็พ่อหนุ่มนนกุลขยับสถานะเป็นแฟนเพราะอยากจะเห็นความสัมพันธ์เร็วติดจรวดแบบแต่งกลางปีตามคำทักของหมอดูแต่งานนี้หนุ่มนนกุลออกตัวเลยนะคะว่ายังอีกไกลแต่ที่แน่ๆถึงยังไม่ได้เป็นแฟนแต่เรียกว่าคนรักก็ไม่ติดนะจ๊ะ
คู่รักใช่ไหมครับ เรารักแน่นอนครับผมแต่ก็ครับผมใช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันแต่
ไม่ติดใช่ไหมครับสำหรับตัวนนท์
ไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยครับผม ยังไม่ใช้คำว่าสถานะเป็นแฟนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ายังเหมือนเดิมครับทุกอย่างไปในกำลังไปในทิศทางที่ดี
ครองรักกันมานาน10 ปีงานนี้แม่นุ้ยสุจิราก็เลยขอให้ของขวัญเป็นการตอบแทนความน่ารักของคุณสามีปอนด้วยการย้ำจรดประกาศเซ็นใช้นามสกุลของคุณสามีค่ะ
ให้เป็นของขวัญครบรอบแต่งงานพี่ใหม่นามสกุลใหม่ก็คือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับสามีเนี่ยนะคะเขาก็ดีกับเรามาทุกอย่างเนาะเขาดูแลเรามา อย่าใช้คำว่าทนเลย <laughs> แต่ก็คงจะทนแหละ เรื่องนามสกุลเนี่ยคือเนื่องจากว่าลูกสาวถามว่าทำไมเราไม่นามสกุลเหมือนกัน ใช่เราก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ยังไงดี เออไหนๆว่าเรา ฉลอง10 ปีแล้วไม่มีอะไรจะให้เขาก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะเราก็ ขอ เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขาไปเลยละกัน
ตอนนี้ครับพาแฟน ๆ ไปสนุกและฟินนะฮะกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ DMD LAND 2 Wonder Show Concert ครับที่หนุ่มคู่จิ้นนะครับอย่างซีและนุ่นนิวนำทัพทีมนักแสดงนะครับจากค่ายดูมันดิมาเสิร์ฟความสุขให้กับแฟน ๆ แบบจัดเต็มครับใครที่พลาดไปวันบันเทิงมีภาพมาฝากกันด้วยครับ
Get too much. Everything nice and smooth.
ส่วนวันนี้ครับวันบันเทิงและคิวคิวสาหร่ายหมดเวลาแล้วล่ะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ 8 โมงเช้านะครับ บ๊ายบาย